เขาล้ม เขาล้ม ปีนี้ข้าวขี้ร้ายคัก เออ ตัดหญ้าให้งัวก่อน หญ้าก็หายากยาก กองวองแกงแบง เจ้าเริ่มเกี่ยวแล้วพู้น รถเกี่ยวพู้น รถเกี่ยวกำลังมา พู้นน่ะ รถเกี่ยว ข้าวกำลังเริ่มเกี่ยว <laughs> ผู้ตัดหญ้าแนมเห็นกล้อง ตื่นตกใจ โอ้ เขียวปื้อปื้อ ใจร้าย ฝนจะตกอีกแล้ว